สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะเรื่องที่ชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรมนะครับวันนี้ก็มีชาวบ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีบอกว่าเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากพฤติกรรมของป้าภายในหมู่บ้านที่เก็บขยะเนี่ยมากองสุมล้นออกมาเต็มหน้าบ้านนะฮะชาวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็พอมันล้นออกมาหน้าบ้านเนี่ยรถลาจะผ่านไปมาก็ลำบากนะฮะ ล่าสุดเห็นบอกว่าเนี่ยร้องไปหลายที่แล้วไม่ได้ผลนะก็เลยมาร้องทุกข์กับบรรจงครับวันนี้เราส่งคุณเนยณัชนิตนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวที่มีเพื่อนบ้านนะคะ มีการร้องเรียนมาค่ะ พฤติกรรมของป้ารายหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ ที่จะมีการเก็บของเก่ารวมไปถึงขยะมาสุมเอาไว้บริเวณหน้าบ้านให้คุณผู้ชมดูด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ กองขยะเนี่ยมันล้นออกมาบนถนนในหมู่บ้าน ทีนี้ก็สร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านที่พบเห็นนะคะ ทั้งเรื่องของทัศนียภาพและเรื่องของกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
สภาพตามที่เห็นเลยก็คือมันมันเป็นกองขยะนะล้นมาจากหน้าบ้านนะครับ
อืม
ลักษณะว่าป้าแกเนี่ยจะเอาขยะมากองนะครับ กองเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานก็สภาพอย่างที่เห็นหนึ่งคือ สภาพตอนนี้มันมันล้นออกมานะครับในเลนถนนหนึ่งเลนเต็มๆเลยนะครับ การสัญจรไปมาระหว่างคนในกับคนนอกเนี่ยมันลำบากดูจากสายตาเนี่ยก็คือเป็นเป็นขยะที่เราทิ้งกันทั่วไปเนี่ยแหละก็คือถุงพลาสติกกล่องกระดาษลังหรือว่าเป็นมันในนั้นมันอาจจะเป็นเศษอาหารก็ได้นะครับ
อืม
โดยโดยมากเนี่ยเวลาเราผ่านไปเราเราเราก็จะไม่ได้ไปเจาะจงดูว่ามันเป็นอะไรบ้างนะเพราะว่าเห็นแค่นี้เราก็ไม่อยากมองแล้ว
อืม
ชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเขาได้รับผลกระทบทางกลิ่น
อืม
กลิ่นแล้วก็นะครับดูตามสายตาก็ไม่สะอาดอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะเป็นมลพิษด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งอาจจะทำให้คนแถวนั้นเนี่ยเขาป่วย
อืม
นะครับ ก็ได้คนที่เขาจะทำบ้านขาย
อืม
นะครับเขาปรับปรุงบ้านขายเนี่ยมันก็ขายไม่ออกนะครับ หลายหลังขายไม่ออก ถ้าถ้าผ่านมาเนี่ยจะเจอเลยว่า
ติดป้าย
ติดป้ายมานานแล้วก็ขายไม่ออกแล้วมันก็จะโทรมๆเรื่อย นอกจาก หมู่บ้านเนี้ยเป็นที่อยู่อาศัยแล้วเขาก็ยังมีการเปิดเป็นบริษัท เปิดเป็นธุรกิจเป็นร้านค้านะครับ
อืม
ซึ่งเวลา ลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็ อาจจะดูไม่ดี ผมได้ข่าวมาว่าแกแกแกก็จะบอกเขาว่าถ้ามาเก็บเนี่ยมันคือสมบัติของแกนะครับ
ค่ะ อืม
แกก็บอกว่าถ้าเก็บไปก็ถือว่าเป็นการลักทรัพย์นะครับ อยากให้ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเข้ามาเข้ามาดูนะครับ
อืม
ดูแลชาวบ้านในส่วนนี้นะครับ
เพราะเห็นว่าร้องเรียนกันมาก็หลายปีแล้วด้วย
เห็นเห็นมีคนไปร้องเรียนหลายหลายปีแล้วครับ แต่ว่าก็ทางอบตเขาก็เข้ามาเก็บบ้าง แต่ว่าพอถึงเวลาแกก็
เหมือนเดิม
สะสมอีกความเดือดร้อนตอนนี้ก็คือมันหนึ่งคือมันมันมันเป็นเรื่องของ ของมลพิษเรื่องของขยะนะครับ อยากอยากให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับเข้ามาดูแลเข้ามาจัดการปัญหานี้ฝากร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอความเดือดร้อน
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนางประเทืองวงแจ้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านป้าที่ถูกร้องเรียนภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพบว่าในวันนี้เต็มไปด้วยกองขยะทั้งด้านในบ้านทางเดินเท้าหน้าบ้านและล้นออกมาบนถนนภายในหมู่บ้านโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปีที่แล้วอบตคลองสี่ก็เคยลงพื้นที่มาจัดเก็บขยะที่ล้นออกมาบนถนนในหมู่บ้านไปแล้วหนึ่งครั้งและได้กำชับกับทางป้าที่ถูกร้องเรียนว่าหากต้องการให้ทางอบตมาจัดเก็บขยะสามารถโทรศัพท์แจ้งได้ตลอดเวลาแต่ปรากฏว่าก็เกิดเหตุการณ์กองขยะล้นออกมาเช่นเดิมอีกในวันนี้ได้เรียกป้าเจ้าของบ้านผู้ถูกร้องเรียนออกมาพูดคุยกันซึ่งป้าอยู่ในอาการป่วยแต่จากการพูดคุยเบื้องต้นทางป้าผู้ถูกร้องเรียนยินดีที่จะให้เจ้าหน้าที่ของทางอบตเข้ามาจัดเก็บขยะที่ล้นออกมาหน้าบ้านภายในสัปดาห์หน้าโดยขอต่อรองว่าขอคัดแยกขยะที่สามารถขายได้เอาไว้ซึ่งทางอบตจะเข้ามาดำเนินการจัดเก็บให้เรียบร้อยพร้อมกับทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าถนนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ทั้งนี้ได้กำชับป้าผู้ถูกร้องเรียนไปแล้วว่าการกระทำดังกล่าวผิดพรบการสาธารณสุขค่ะ
ก็ตอนนี้เท่าที่เราได้ให้ท่านทีมงานนะคะก็เข้าไปคุยกับคุณป้า ก็จะขอความร่วมมือในการที่ทางอบตค่ะจะเข้ามาเก็บขยะ แล้วก็ทำความสะอาด ซึ่งตรงตอนนี้คุณป้าก็ยอมละ รอบที่แล้วเนี่ยที่เราทำนี้เราจะใช้ไอตัว รถตัก มาตักขยะด้วยแต่คุณป้าท่านไม่ยอมสำหรับรอบนี้ท่านบอกว่ามันจะมีขยะบางอย่างของท่านที่อาจจะมีมูลค่า เขาก็เลยรอบนี้ให้เราเนี่ย ใช้เป็นพนักงานมา มาคัดแยกแล้วก็ขนเอาออกไปจากพื้นที่อะค่ะก็คาดว่าคงจะ เปิดสัปดาห์หน้ามาคงไม่กี่วันเราก็จะเข้าดำเนินการในวันที่แกหายป่วยนะคะ ก็คิดว่าทำสักวันหนึ่งเนาะผอ วันหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อย
เราได้รับคำยืนยันจากทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่แล้วนะคะว่าภายในสัปดาห์หน้าส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาจัดเก็บขยะที่มีการกองล้นออกมาบนถนนในหมู่บ้านนะคะให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะคะพร้อมกับนำแบบตรวจแนะนำมาให้ทางผู้ถูกร้องเรียนเซ็นไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงกิรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน